วันนี้เนี่ยถือว่าวงการผ้าไทยเนี่ย มีความตื่นตัวเป็นอย่างสูง ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับที่ทรงพระราชทานแคมเปญ รณรงค์ในการใส่ผ้าไทยนะครับ ผ้าไทยใส่สนุกนี่ ฟังแล้วไม่ต้องคิดเข้าใจเลย และเห็นการตื่นตัวของพี่น้องไทยทุกคนนะครับวันนี้ทุกจังหวัดทุกอำเภอเราใส่ผ้าไทยกันอย่างสนุกนี่ก็ด้วยพระองค์เป็นคนรุ่นใหม่ ก็เลยคิดแคมเปญนี้ขึ้นมา วันนี้ตลาดผ้าไทยกระเตื้องก็เยอะไปทุกจังหวัดจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้แหละฮะ ทุกแหล่งผลิตก็จะมีออเดอร์เข้ามาเยอะเพราะว่าเริ่มต้นจากส่วนราชการทุกส่วนนะครับก็เริ่มเอาลายขอพระราชทานมาเป็นการเป็นแคมเปญในการรณรงค์ เอาที่ตัวเจ้าหน้าที่ตัวพี่น้องที่เป็นข้าราชการก่อน จากนั้นเป็นเรื่องของกลุ่มผู้นำชุมชนเครือข่ายภาคีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเชื่อได้ว่าวันนี้สุดท้ายมันก็จะเกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจฐานราก วันนี้ตลาดผ้าไทยนอกจากเป็นเรื่องของการสืบสานตำนานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าดินไทยไว้แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญมันก็คือปากท้อง เราเห็นกระบวนการในการที่จะมีส่วน ตั้งแต่ต้นทางจนถึง ปลายทางคือผู้จำหน่ายนะฮะ มันมีคนที่ได้ประโยชน์ตรงนี้เยอะมากนะครับ นะครับต้องต้องขอบพระคุณท่านพนักงานจังหวัดเป็นอย่างสูงนะฮะที่ได้ นำเสนอ ของดีพัทลุงนะครับมาที่นี่สีบาติกของลำปำนะครับ ทำให้รู้ว่าพัทลุงมีดีกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะนะฮะ ผ้าไทยใส่ให้สนุก